สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกันวันพุธนะคะ เรายังเรียนอยู่หน่วยเดิมนะคะ อ่า สัปดาห์ที่เท่าไหร่คะ สัปดาห์ที่สิบแปดนะคะ เรียนหน่วยเมืองไทยที่รักนะคะ วันนี้วันพุธที่ยี่สิบเก้านะคะ กันยา อ่า เราไปดูสาระการเรียนรู้กันก่อนนะคะ วันที่หนึ่ง เราเรียนเกี่ยวกับความหมายของเพลงชาติไทยและธงชาติไทยนะคะ วันที่สองเราเรียนเกี่ยวกับเพลงชาติไทย วันที่สาม ลักษณะของธงชาติไทย ซึ่งวันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้นะคะ วันที่สี่ เรียนเรื่องการประดับธงชาติไทย วันที่ห้า เราจะเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติตนในการเคารพธงชาติไทย และการร้องเพลงชาติไทยนะคะ อ่า เราไปดูนะคะ ลักษณะของธงชาติไทยมีลักษณะอย่างไรนะคะ ลักษณะของธงชาติไทยจะเป็นแบบนี้นี่ มีลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ จะเป็นขนาดนี้นะคะ อ่า ใช้สีหลักในธงมีอยู่สามสีคือนะคะ คือสีแดงนะคะ แล้วก็สีขาวและสีน้ำเงินนะ อ่า ใช้สามสีนี้นะคะ เป็นสามสีหลักนะคะ แดงขาวน้ำเงิน อ่า แล้วก็มีแถบอยู่ห้าแถบ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ มีแถบอยู่ห้าแถบ แต่มีสามสีนะคะ อ่า มีขนาดใหญ่สีน้ำเงินนะคะ มีแถบที่ขนาดใหญ่กว่าสีอื่นๆ อยู่สองเท่านะคะ เห็นไหมนักเรียนจะดูขนาดใหญ่ของสีน้ำเงิน แถบใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ ซึ่งสองสีนี้นะคะ จะมีขนาดเล็ก แถบขนาดเล็กนะคะ อ่า แถบน้ำเงินจะขนาดใหญ่ และวันนี้ครูนกยูงมีคลิปนะคะ คลิปมาให้เด็กๆได้ฟังได้ดูนะคะ เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของสีนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
ช่วงนี้ชี้แนะ
ธงชาติไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์ โดยมาจากคำว่าไตร ซึ่งแปลว่าสาม และคำว่ารงค์ ซึ่งแปลว่าสี รวมกันจึงเรียกเป็นธงไตรรงค์ ลักษณะมีดังนี้ ธงชาติไทยหรือธงไตรรงค์จะมีสามสี ได้แก่ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน และแบ่งออกเป็นห้าแถบในแนวนอน โดยเรียงเป็น แดง ขาว น้ำเงิน ขาว และแดงค่ะ
อ่า นักเรียนดู อ่า เรามาดูกันเมื่อกี้เราดูคลิปกันแล้วใช่ไหมคะเกี่ยวกับลักษณะของธงชาติไทย อ่าลักษณะของธงชาติไทยก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นี่จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะลักษณะของธงชาติไทยจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เขาเรียกว่าแบบนี้นะคะจะเป็นนะคะธงชาติไทยมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ใช้สีหลักในธงชาติจะมีสีหลักอยู่สามสีคือสีแดง สีขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะมีห้าแถบนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้าแถบนะคะแต่มีสามสีนะคะ สีที่มีขนาดใหญ่กว่าเพื่อนนะคะอยู่ในแถบนะคะห้าแถบนั้นก็จะมีสีน้ำเงินนะคะที่ใหญ่กว่าที่ใหญ่กว่าสีอื่นอยู่สองเท่านะคะ อ่าและวันนี้คุณครูนะคะอ่าขอจบนะคะจบคลิปลักษณะการสอนลักษณะของธงชาติไทยนะคะ ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปดูคุณค่าพระวรสารกันนะคะคุณค่าพระวรสารวันนี้ บอกว่าเรื่องความรักนะคะพระเยซูเจ้าสอนให้เรารักกันไม่เห็นแก่ตัวนะคะ เราจะแสดงความรักต่อผู้อื่นได้ก็คืออ่าอยู่ใกล้ใครก็ให้รักคนนั้นนะคะรักทุกคนที่อยู่ใกล้ๆเรานะคะวันนี้คุณค่าประสานเกี่ยวกับความรักและความกตัญญูนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มีบุญคุณต่อเราเราต้องรู้จักมีความกตัญญูต่อผู้ที่ มีบุญคุณต่อเรานะคะวันนี้ครูนกยูงขอจบคลิปการสอนลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ